สวัสดีครับ ผมมิตซูไทยแลนด์นะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชิจากบริษัทกวงไถ่มอเตอร์เซลสาขาบางนาตราดกม.13 ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถยนต์มิตซูบิชิ XPADER ปี 2023 ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 912,000 บาท ถ้าเป็นสีขาวคันที่ผมกำลังรีวิวอยู่ด้านหน้านะครับ จะเพิ่ม 10,000 บาท เป็นราคา 922,000 บาทนะครับ พร้อมกับ อุปกรณ์มาตรฐานที่ Minor Change มาจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า แบบ LED แบบเต็มโคมเลยนะครับ สเปคเดียวกับตัวอินโดนีเซียเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วย มีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้ด้วย และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดเด่นในห้องโดยสารก็คือจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ เพิ่มมาทั้งหมด 4 อย่างจากโรงงานนะฮะ ราคาเพิ่มจากเดิม 17,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ตกแต่งกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มจากด้านหน้านะฮะ ในส่วนของตัวด้านหน้าที่ผมติดตั้งให้ลูกค้าไปก็คือในส่วนของตัวกระจังหน้า Alphard นะครับ มีโลโก้สัญลักษณ์สีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนเราติดตัวโลโก้คำว่า XPADER เป็นสีโครเมียมให้กับลูกค้าแบบนี้เลย ทุกอย่างลูกค้าเป็นคน request เข้ามานะครับ ว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้ เราก็แต่งตามใจลูกค้านะครับ ด้านล่างนะครับเป็นสเกิร์ตนะฮะของทางโชว์รูมของเรานะครับ เป็นซัพพลายเออร์ที่เขาจับมือกับทางโชว์รูม เราก็ติดตั้งให้นะครับ สเกิร์ตตัวนี้นะครับเป็นทรงสปอร์ต และก็มีไฟ Daytime Running Light ที่ตัวสเกิร์ตให้ด้วยนะครับ นี่ด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านข้าง เราติดเบ้ารองมือเปิดให้นะครับ แล้วก็มีกันสาดให้มีฟิล์มรอบคันให้นะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์ม ultimate รับประกันให้ทั้งหมด 10 ปีนะครับ แล้วก็ด้านท้าย สเกิร์ตท่อคู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดให้นะครับ กล้องส่องภาพเวลาถอยติดตั้งจากโรงงานมานะครับทำงานสัมพันธ์กับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอด และ signature ของโปรโมชั่นนี้นะครับ ผมแถมตัว ประตูท้ายไฟฟ้าให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ประตูท้ายไฟฟ้าเราสามารถเปิดจากที่คอนโซลด้านหน้าได้ แล้วก็ปิดจากตำแหน่ง ตัวฝา ประตูท้ายแบบนี้ได้เลย หรือว่าเราจะเปิดปิดที่รีโมทก็ได้นะครับ อันนี้คือ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็เป็นอ c เซสซอรี่ที่ผมแถมฟรีให้กับลูกค้านะครับ รอบคันมีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ว่าผมแถมอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะฮะไปกันครับ ในรุ่นปี 2023 เนี่ย Minor Change ในส่วนของ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเห็นไหมครับ จะมีตัวเปิดปิดในส่วนของการทำงานของระบบตัดแสงอัตโนมัติให้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงาน ใส่ให้ในรุ่น XPADER ปี 2023 นะครับ แล้วก็มาพูดถึงหน้าจอ รุ่นเดิมของตัวปี 2023 เนี่ยเป็นหน้าจอ ทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วอยู่แล้ว แต่ผมได้อัปเกรดฟังก์ชันให้เป็นหน้าจอ Android นะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วย อีกอย่างหนึ่งสามารถดูหนังฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชันบนหน้าจอได้เลยนะครับ เรามีแอปพลิเคชันหลายอย่างนะครับ ตัวนี้สเปคของหน้าจอเนี่ยผมให้ที่ RAM 4 ROM 64 นะครับ แล้วก็ เราติดตั้งตัวกล้อง 360 องศาด้วย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เรามีกล้อง 360 องศาด้วยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยเป็นสเปคโรงงานเลยนะฮะ นี่ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ จะเป็นมุมมองของตัวกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็ถ้ากรณีเราใส่เกียร์ P นะครับ ใส่เกียร์ parking นะฮะ จะเป็นกล้องหน้าให้ ถ้ากรณีเราใส่เกียร์ถอยเดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยให้ดูนะครับ ถ้ากรณีเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บ จะเป็นกล้องหลังเห็นไหมครับ แต่เราสามารถเลือกมุมมองในส่วนของตัวกล้องได้นะครับ อันนี้เราแถมให้ฟรีนะครับ นี่ฮะ เราก็สามารถกดตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ มุมมองต่างๆ มุมมองด้านซ้ายนะครับ มุมมองด้านขวา มุมมองซ้ายขวาพร้อมกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวมุมมองจากด้านบน แล้วก็จะเป็นตัวเลนส์วาย หน้ารถนะครับ ถ้าเราอยากจะดูก็จะเป็น 2D แบบนี้ นี่แบบนี้เลย หน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้ว RAM 4 ROM 64 แถมให้นะครับ สามารถดูหนังฟังเพลง เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ เชื่อมต่อ YouTube ได้ และก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไร้สายได้ สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งแถมกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วย และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ ผมยังแถมตัว USB Charger ให้อีกต่างหากนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในรุ่นปี 2023 ตัวแอร์ยังเหมือนปี 2022 นะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ มีอุณหภูมิ มีฮีเตอร์ แล้วก็มีตัวแมคคูให้นะครับ แบบนี้นะฮะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีระบบออโต้โฮให้นะฮะ แล้วก็มาดูพวงมาลัย พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านแนวสปอร์ตนะครับ มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ มีระบบ cruise control มาให้นะครับ ตัวพวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังนะ แล้วก็ตัวเรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ มีระบบ เซตค่าต่างๆนะครับ ตัว iMID เราตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีระบบ auto stop ให้ด้วย มีระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้า เป็นระบบกดปุ่มสตาร์ทนั่นเอง โอเค ผมบอกเลยว่า โปรโมชั่นที่ผมให้เนี่ยสุดคุ้มเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวห้องโดยสาร เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปโปรโมชั่นกันนะครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นสำหรับ XPADER ปี 2023 นะครับ ก็คือ ดาวน์เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เริ่มต้นที่ 5% 10% 15% 20% จะใช้ดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็ได้อุปกรณ์ตกแต่งตามที่ผมกำลังรีวิวอยู่เลยนะครับ ก็จะมีสเกิร์ตรอบคัน มีกระจังหน้า Alphard นะครับ แล้วก็มีโลโก้ให้ มีกล้องรอบคันให้ มีเบ้ารองมือเปิดให้ มีถาดท้ายนะครับ ประกันภัยชั้น 1 มีจ้าจอ Android นะครับ ขนาด 10 นิ้ว RAM 4 ROM 64 ต่างหากนะครับผม แล้วก็มีประตูท้ายไฟฟ้าแบบพรีเมียมให้ รับประกัน 2 ปีนะครับ มีฟิล์มให้ มีสครับเพจให้ ประกันภัยชั้น 1 ก็แถมให้นะครับ แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบโปรโมชั่นที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ แล้วก็ มีชอบการดีไซน์ตกแต่งแบบนี้ลูกค้า add ลิงก์ไลน์ด้านล่างคลิปนี้มาได้เลยนะครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทย เรามีฟรีบริการส่งมอบนอกสถานที่ให้นะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าเราติดตามเราจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ จากช่องมิตซูไทยแลนด์นะฮะ วันนี้ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ